สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ เราจะมาหาปูกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาหาปูกันค่ะ อุ้ย เจอแล้วนะคะ นี่ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ ปูนา คือนาของเรานี่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะคะ ไม่ว่าจะสารฆ่าปูหรือว่าฆ่าหอยเชอรี่นะคะ อันนี้แม่ดาจะหาปูนะคะ อุ้ย หล่น เพราะว่าเราก็จะหากินโดยธรรมชาติเนาะ หาปูหาหอย นี่นะคะ เจออีกแล้วนี่ ถ้าเราใช้สารฆ่าปูเราก็จะกินไม่ได้เนาะ หาปูหากบน้อยนะคะ นี่ค่ะปูนี่ เห็นไหมนี่ เราก็จะเก็บเอา แต่กบน้อยมันคงจะวิ่งขึ้นข้างบนหมดแล้ว วิ่งขึ้นฝั่งหมดแล้วแหละ โอ้โห ปูเยอะแยะเลยค่ะ นี่ นี่ปูนานะคะ มีสองตัวค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ๊ย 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 ปูหนีบมือ นี่นะคะ อีกตัวค่ะ ป๊าด ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่กล้ามใหญ่นะคะ อุ้ย เหยียบเขา นาก็น้ำแห้งค่ะ เดี๋ยวคงจะต้องมาสูบน้ำใส่นาอีกแล้วนี่ น้ำแห้งหมดแล้ว มีแต่รอยกบ โอ้โห นี่ นี่ ตัวนี้นะคะ นี่ อ้าเลยนะคะ อุ้ย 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 เนี่ย ทีนี้ไปใส่ อุ้ย ได้ยินเสียงกบน้อยมันวิ่งขึ้นข้างบน แต่คงไม่ทันหรอก อุ้ย เสียงปลา โอ้ยเนาะ ตกใจหมดเลย นาของแม่ดานะมันจะอุดมสมบูรณ์ กบเขียด ปูน้อย โอ้ย ปูน้อย อันนี้ปูน้อย ต้องไปส่องปูใหญ่ๆ เนาะ อุ้ย ฮูปลาไหลบ่อันนี้เนาะ อุ้ย ปลาไหลก็มีเด้อพู้น เอ็ดฮู เบิ่งแน่พี่น้อง ฮูปลาไหลนี่ ปลาไหลก็ยังได้อยู่เด้อนี่ หอยก็ได้อยู่ค่ะนี่ หอย ไปไสหมดละปู เมื่อวานนี้เห็นหลายตัวอยู่เด้อ เมื่อวานนี้ ปูไปไสหมดแล้ว กบน้อยก็แล่นขึ้นฝั่งหมดแล้วเนาะ กบน้อย อีกระปูข่อยไปไสหมดละ ข้าวกำลังงามค่ะ แต่น้ำแห้งหมดแล้ว น้ำนะ นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ กำลังกินข้าวอยู่เลยนะคะ นี่ นี่ หลักฐาน กำลังกินข้าวอยู่เลยนะคะ นี่ไง นี่นะคะ น้ำแห้งมันก็จะขุดรูนะคะ ขุดรูอยู่แบบนี้นะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ เอื้อมถึงไหมเนาะนี่ โอ้ย ไม่ถึงเลยค่ะ ต้องเอาเสียมมาขุดเนาะ แบบนี้ต้องเอาเสียมมาขุด น้ำก็แห้ง ข้าวกำลังงาม น้ำไม่มีซะแล้ว เดี๋ยวเดินไปหาที่ใหม่ โอ้ย คะน้ากะหญ้าฮกขนาด เจอแมงดาหนึ่งตัวค่ะ นี่ไงแมงดา แมงดา นี่นะคะ แมงดา พอดีเลยนะคะ เอาไปป่น เจอปูอีกแล้วค่ะ อุ้ย ตัวใหญ่แท้ นี่กล้ามใหญ่กระโดด ปูไหม ตัวใหญ่ๆ เนาะ ตัวใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ เห็นอีกแล้วค่ะตัวหนึ่ง นี่มุดดินอยู่นะ ป้า นี่กบน้อยก็ได้ค่ะตัวหนึ่ง เบิ่งนี่ กบน้อยนะคะ แอบซ่อนอยู่แบบนี้นะคะนี่ กบน้อยนะคะ แต่มันยังเล็กอยู่เนาะ นี่มุดเข้าไปในดินเลยนะคะ ตัวน้อยๆ มันยังมุดดินอยู่ ป้า นี่ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่นี่ นี่ตัวใหญ่ มุดดินอยู่นี่ค่ะนี่ เดี๋ยวๆ เห็นไหมเนาะ เห็นไหมเนาะนี่ นี่ นี่ เมื่อวานนี้แม่ดาเห็นหลายหลายเด้อค่ะ มันแล่นยาวๆ อยู่ สงสัยมื้อคืนนี่เขามาก้านเอาเนาะ มื้อคืนนี้เนาะ นี่ เห็นรอยน้ำขุ่นๆ อยู่เลยนะคะนี่ สงสัยเขาจะมาก้านเอาเมื่อคืนนี้เนาะ มาแล้วเห็นเงียบเลย ไม่มีเสียงกบโดดน้ำเลย อุ้ย อันนี้แมงดาน้อยเนาะ ลูกของแมงดา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ